ครับตอนนี้ครับทั้งสนามหนึ่งและสนามสองตอนนี้ครับแม่ความสนุกเราใจครับออนไลน์สดๆเหมือนกันสองช่องทางเหมือนเดิมครับทั้งสนามหนึ่งและสนามสองครับ ตอนนี้ อีฟาร์มไม่ได้ครับสแว็กแจ็คเตะแล้วครับบอสโบครับใน YouTube ครับตอนนี้บอสโบฮะ ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้สแว็กแจ็คเตะอยู่นะครับพร้อมกันแล้วตอนนี้ครับบอสโบครับเข้าไปดูได้อีกหนึ่งช่องทาง YouTube นะฮะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ฮะ ในช่อง YouTube เข้าไปดูได้เลย หากไว้ได้แล้วจังหวะนี้ โดนไหมไม่ได้ครับ เปิดมาแล้วได้ไหม ทิ้งไว้ โดนแม่ เกือบไปแล้วครับ
ฟาร์มครับขึ้นนำสแว็กแก็ก1-0ครับ
โอ้อย่างสวยแล้วลูกนี้ครับแม่ โอ้โหใบเฟิร์นเอ็กซิกโกเซียนครับยิงขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้ครับ1-0ครับโอ้โห มาอย่างเหนือแล้วครับตอนนี้ เอาละครับสกอร์แรกมาแล้วครับตอนนี้ครับหมูนุ่มอยู่เฉยไม่ได้แล้วแบบนี้ ปั๊มยังได้ แทงมา ก็คือ ยังได้ครับ กลับมาใหม่ แทงขึ้นมา เอาละทีครับจังหวะนี้ ได้ไหม ไหลคืนมา ตั้งแล้วโอ้ย ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหครับเกือบครับจังหวะแบบนี้ ยกยาว ยาวมาเก็บได้ไหมเก็บได้ครับจังหวะนี้ครับแม่ บอลทุ่มเข้าป่าครับพลิกได้ แทงมา อย่างได้อู้ระวังครับระวัง คืนได้ แทงมาหักคืนมาจังหวะนี้ แทงมา โอ้มีบอกด้วยครับกองหน้าของ ใบเฟิร์นครับเบอร์9บอกว่ายิงได้ในผัดปลาไหลรออยู่เลยครับ <laughs> แสดงว่าชอบผัดปลาไหลครับเบอร์9ของใบเฟิร์น แหม มีบอกริวเบอร์9ของใบเฟิร์นยิงได้ผัดปลาไหลรออยู่แล้วจัดไปครับไทยครับแม่ยังครับยังไม่ใช่เบอร์9ครับ <laughs> 2-0ครับใบเฟิร์นมาอีกแล้วครับโอ้โห สกอร์มาทีๆครับ โอ้เอาแล้วครับกลายเป็นใบเฟิร์นครับยิงขึ้นนำ 2-0 ไปแล้วครับตอนนี้ มีบอก บอสสกายลงหน่อยครับใบเฟิร์นนี่มีบอกบอสสกายลงหน่อยฮะ <laughs> โอ้โหตอนนี้ใบเฟิร์นฟอร์มดีนะนำ 2-0 ครับในช่วงต้นเกมแบบนี้ด้วย มาได้ ส่วนสนาม2นะฮะสแว็กแก๊กกับ อะไร
INDY FARM
INDY FARM นะฮะกับ INDY FARM นะเราถ่ายทอดสดกันทาง YouTube นะฮะ ลิงก์เราหน้าเพจนะฮะเรียบร้อยครับบอสโต้เข้าไปได้ฮะ ทีมงานสแว็กแก๊กโอ้โห เกือบไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับแม่ หมูนุ่ม888เกือบไปแล้วเหมือนกัน มาครับแล้วจังหวะนี้ใบเฟิร์นยังได้ ใบเฟิร์นมาอยู่ที่หมายเลข9ครับผัดปลาไหลรออยู่ครับผัดปลาไหลรออยู่ <laughs> บอกแล้วอย่าให้ผมได้แซวครับเปิดมุกมาให้ผมนี่ผมแซวทั้งวันนะ <laughs> หมาใหม่ครับใบเฟิร์น ใบเฟิร์น โอ้โหตอนนี้นี่สนามหนึ่งนี่ แดดส่องมาพอดีเลยนะ อาจจะ มองคอมเมนต์นี่จะช้าหน่อยครับตอนนี้ แดดขึ้นหลังเข้าไป ใบเฟิร์นไม่รีบนะครับ 2-0 ครับสกอร์ที่นำอยู่ตอนนี้ฮะเล่นสบายแล้ว ของวานออกมา จับบอลกระชอกนิดนึงหัวยาวยาวเล่นมาครับ มีบอก FC บิวเขยโคราชครับนี่ มีบอก FC บิวเขยโคราช ยกมาให้ได้ครับตอนนี้ ทิ้งไว้ ยังได้อยู่แล้วผ่าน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 มาจนได้ครับ ทิ้งไว้ได้ไหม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 โอ้โห แหวกจังหวะดีได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้ครับ คว้างเร็วออกมา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เก็บได้ ทิ้งไว้ ใบเฟิร์นใบเฟิร์นอย่างได้แล้วจังหวะนี้จิ้มไปต่อครับจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับหมูนุ่มหมูนุ่ม888หมูนุ่ม888เจอใบเฟิร์นดักได้ครับใบเฟิร์นมาใบเฟิร์นเบาแล้วมองข้างหน้าครับเอาอีกครับเอาอีกบอกว่าจะเอาอีก แล้วยังไงได้ไหมแทงมาจังหวะนี้หมูนุ่มดักไม่ได้ เข้าทางหมูนุ่ม888ครับ หมูนุ่ม888มาแล้วครับตอนนี้แทงมาใหม่ครับหมูนุ่ม โอ้โห ฟาว เอาละทีครับจังหวะนี้ครับเป็นฟาวครับฟรีคิกของหมูนุ่มฮะ มีคิกของ หมูนุ่มโอ้โหตามตาอู้ระวังรถครับแม่ โอ้โหครับตอนนี้ครับยิงแล้วออกมาเลยครับ มีบอกด้วยครับฝากบอกฝ่ายกันเลยครับเด็กเก็บบอลชื่อรอครับ หนึ่งคอแห้งแล้วครับผมนอนหนืดนะ <laughs> นอนหนืดคอแห้งแล้วตอนนี้ <laughs> ไปอยู่ตรงไหนครับ SCP Pro ครับนี่ โดนไม่โดนโอ้โห มีบอกรัชนกเล่นเบาๆหน่อยครับนี่รัชนกคนไหนเล่นเบาๆหน่อย มีบอกฝ่ายกัดด้วยนะเด็กเก็บบอลนอนดื่นนะฮะคอแห้งแล้ว ใช่ไหมนะครับพอน้องมาหลินครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวเองนะคอแห้งอยู่ตรงไหนมันผมตรงไหน <laughs> อยู่ตรงนู้น <laughs> คืนหลังกลับไปครับ หมูนุ่ม ยกยาวยาวมาครับแม่เก็บได้จี้จี้จี้เข้าหาแล้ว เตะจังหวะนี้โอ้โห อยากได้อยู่ฮะ หมูนุ่มแม่ไว้เฟิร์นสกัดออกมาได้ แต่อยากไม่ได้เอาบอลสวนกันแล้วครับบอลสวนกันแล้ว ไม่รู้บอลสนามไหนแล้วตอนนี้ เล่นต่อไปครับสนามหนึ่งเล่นต่อไปครับเสียงบอลละสนาม คืนหลังกลับไป เนี่ยมีบอกรัชนกใบเฟิร์นครับยิงได้รับไป1 ซองครับ เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของหมูนุ่มครับ หมูนุ่ม888หมูนุ่ม888สับแม่ต้องเปิดมาจังหวะนี้เอาแล้วสิครับโดนใบเฟิร์นดักได้ ใบเฟิร์นหมูนุ่ม หมูนุ่ม หักเข้ามาด้านใน แทงออกมาครับ ยิงโอ้โห แหมถือว่าได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ฮะ เป็นบอลจากหน้าประตูของใบเฟิร์น ยกยาวยาวมาครับจังหวะนี้แล้วฟาว เอาละสิครับจังหวะนี้ได้ลุ้นแล้วครับฟรีคิกระยะนี้ นี่ฮะในหน้าจอตอนนี้นี่ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับลูกเกมแบบนี้ สกอร์ 2-0 ครับเล่นง่ายครับสำหรับใบเฟิร์นครับตอนนี้ ถูกเข้ามาครับ ยังได้อยู่ แล้วจังหวะนี้โอ้เซฟสวยครับ เปิดพุ่งมาแล้วไปได้ด้วยแม่แต่เก็บเล่นไม่ได้ครับ ไปเข้ามือผู้เล่นของใบเฟิร์น ใบเฟิร์นกว้างบอลออกมา หลอกสวยครับจังหวะนี้ ขึ้นหลังกับใต้ ตั้งโซนมาแล้วยกจังหวะนี้เอาแล้วสิครับ ทิ้งไว้ เก็บ ยังไง ขึ้นหลังมาครับ ขอขึ้นมา ทุ่ม ขี่มาครับ แต่เอาแล้วสิครับใบเฟิร์นเอาแล้วครับผัดปลาไหลมาแล้วโอ้ยังไม่ได้ครับ แล้วระวังครับระวัง กลายเป็นบอลของหมูนุ่มครับหมูนุ่ม888มีคิกของหมูนุ่ม888ครับ เกือบได้ครับเอาแล้วสิครับ ไหลมา ไหลได้ เพราะไหลเข้าไม่ได้ครับ
เวลาการแข่งขันครับเป็น IND Farm ครับเอาชนะสแว็กแก็กไปได้3-0
กลายเป็นบอลของหมูนุ่ม 888ครับ สนาม2จบไปแล้วครับ